ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญ ชาแนล เนาะครับผม
ครับผม
เอามื้อนี้เข้ามาอยู่กับขอคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เอาโซ่โซ่นี่ก่อน ควายงาม
ครับ
งามโซ่ก่อนมันจะโซ่เหนียกัดเพื่อนพี่น้อง
อ่า ครับเพิ่นฮ้อนเนาะอากาศเพิ่นฮ้อนพี่น้อง
เอา เอาไอ้เมื่อเมื่อนี้วันที่สิบสามสิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
อี พี ที่ร้อยสิบแล้วเด้อ
ครับผม อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเนาะครับ
เอาก่อนเงินขอบคุณ เอฟ ซี ก่อน
ครับผม
เอฟ ซี ก่อนไหนแม่ลูกสุดขายเข่าขายมั่นขายอ้อย
ครับ
ไปหาคุณพ่อประกอบเด้อ
ครับผม
คุณพ่อประกอบอยู่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดโคราช
ครับผม
ไปฮอดจอดถึงแล้ว เอาให้คำคำคุณคุณเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆเมื่อนี้มีของไงของยักษ์มาให้พี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผมมื้อนี้เฮามีมาฝากพี่น้องอยู่จักรายการก็พ่อ
สองรายการแม่ใหญ่เลยล่ะตัวเนี่ย
ครับผมมีอยู่สองรายการเด้อพี่น้องเด้อ
กล้วยกล้วยข่อยสีหาวก็เพราะว่าเหนียกเด้อพี่น้อง
อ่า
<laughs> บ่เป็นกล้วยขาทก
เนียกหลายพี่น้องครับอ่า
บ่เป็นกล้วยขาทกเด้อพี่น้องเด้อ
กล้วย ครับผมจึงเชื่องเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเนียกเพิ่นหลายพี่น้องครับ
นะ
อ่าเนี่ย
เอาเอาตัวแรกก่อน เอากล้วยตัวนี้เด้อความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบเด้อ
ครับผม
โอ้ยผุดเงาบ่พี่น้อง
ครับสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
แมนสถานะเพิ่นท้องที่สองกับเจ้าไม่เด้อ
ครับผม
ได้
ท้องเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่ท้องนะครับเนาะ
เจ้าไม่ได้หาเดือนกว่า
ครับผม
อืมกับเจ้าไม่พูด
โอ้ยพี่น้องครับใหญ่แห้งพี่น้องครับสถานะของเพิ่นคือเพิ่นท้องกับเจ้าไม้
เงาเงาขนาดพี่น้อง เจ้าไม้เจ้าไม้
อ่าได้ห้าเดือนกว่าแล้วพี่น้องครับ
เจ้าไม้ได้ห้าเดือนกว่า
พูดนะ อ้าโต ตัวเพิ่นนี่เป็นลูกผู้ใดพ่อ
ลูกล้านห้าแสนเด้อเพิ่นผสมจริงมันบ่มีใบเพิ่น
อืมครับผมตัวเพิ่นนี่ตัวของแม่เพิ่นนี่เป็นลูกสาวของพ่อล้านห้าแสนนะพี่น้องเด้อ
ล้านห้าแสน
อ่า ครับเกิดจากการผสมจริง
แม่น
อ่านี่แหละพี่น้องครับ
โอ้ยงามงามพี่น้อง้เปิด
โอ ยพี่น้องครับเบิ้ง
เปิดไว้หกสิบเก้าคะแนนสมข่อยหายากคักบ่พี่น้อง
ครับหกหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดพี่น้องครับ
เม ยหน้าตากับพ่อหน้าตาเอา
ผู้ใหญ่พี่น้องครับทั้งใหญ่ทั้งหนาพี่น้องครับ
งามเพิ่นงามตัว
เนี่ยพึ่งท้องที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
เงาก็นี่กระทั่งให้เวสละมาเบิ่งไปยังก็เปิดหกสิบเก้ามาเบิ่ง
อ่า อุ้ยพี่น้องครับเบิ้ง
เฮ้ยพวด
พูดนะป๊าดเบิ้งช่วงหน้าตาพี่น้องครับเบิ้ง
เบิ่งเอิกหน้าหนาบักเท้าใหญ่ๆเอาเฮ้อ
อืมพูดนะ พี่น้องครับเบิ้ง
เฮ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ้ง
เบิ่งแน่
เพีย
สมข่อยหายากบ่พี่น้อง
ป๊าดตัวพี่น้องเอ้ยงามแห้งพี่น้องครับ
เบิ่งแม่งบักกะเบียนี่เพียงหุ่น
อืมเนี่ย
ขอปั่นขอแบ่งกับเพิ่นทั้งสิกราบสิไหวพุ่นละเบิ่งเบิ่งเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยเฮา
ครับเนี่ย พูดนะ
ตาแต้มนั่น
ตาแต้มพี่น้องครับ
แก้มเจ้ากระจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับเบิ้งช่วงอกพี่น้องครับ
โอ้ พูด โอ
อกใหญ่ไหล่ก้ว้างแห้งพี่น้องครับเนี่ยที่สำคัญเล็บสวยมากพี่น้องครับ
ย
เนี่ยเบิ้ง
เรียบม่วนป่านกะลาพุดยืนเชิด
ป๊าดเบิ้งหน้าตาพี่น้องครับอัตลักษณ์นี่ชัดแห้ง
ยืนเชิด โอ
ขาวเล้ยพี่น้องครับพูดนะ
ย เอา
อืม
เบิ่งลำตัวลำคิงเพิ่น เฮ้ยพูด
พูดนะพี่น้องครับลำตัวนี่ยาวเด้อพี่น้องเด้อ
เงาเงาเงา
อ่ายาวแล้วก็อ่างแล้วก็ได้หนาพร้อมพี่น้องครับ
โอ้ยข่อยมาจากตบหูเดียกจักบาท
พูดนะ <laughs> เดียกเด้อพี่น้องเด้อเดียกหลายพี่น้องครับอ่า
เนียกได้พี่น้องมันเป็นเนียก บ่แม่นกล้วยข่อยขาทกดิ
ครับผมนี่รับประกันความเชื่องเลยเลยพี่น้องครับนี่รับประกันความเชื่องเลย
แม่นแม่น ได้เงาได้ข่าวกล้วยตัวนี้เป็นกล้วยที่สมุด
ครับผม
ที่ว่าเพิ่นใกล้สมุดแปลว่าหยังแปลว่ามันสมส่วนเพิ่น
<laughs> นี่แหละพี่น้องครับ
โอ้ยอีหละ
ความใหญ่ของเพิ่นอู้ใหญ่แห้งพี่น้องครับ
เดี๋ยวทายจะข้าม อ่าเบิ้งเบิ้งหูเพิ่นน่ะพูด
พูดนะ เนี่ยใบหูสวยพี่น้องครับหน้าตาสวยพี่น้องครับเบิ่ง
ใบหู หูไปตองกรุงตองซาดพุ่นละพี่น้องเอ้ยกล้องคู่เด้อ
อืมพูดนะ พูด
ขวัญทัดมาล่าก็มีคู่
ครับ
ขวัญหาบแอกหาบเงินหาบทองก็มี
อืม พูดนะ
เอ้ามาเบิ่งข้างๆอีกลูก
อ้าโต เอายืนงามๆแล้วทวนให้พี่น้องเบิ่งจักรอบก็ดูพ่อ
โอ้เก่งเก่ง เก่งเก่งเก่งควายตัวนี้มาดี
เบียกกัดเพิ่นพี่น้องครับเบียกกัดเพิ่นเพิ่นเลยเอ่อบ่ค่อยนิ่งปานใด
อืม แมนแมนแมนเดี๋ยว
อ่าธรรมดานี่เป็นควายที่เชื่องมากเด้อพี่น้องเด้อ
เชื่องเชื่อง
พูดนะ <laughs> เที่ยวหยัดเดียกอยู่พี่น้องเอ้ย
ค่อย ค่อยค่อยจับใบได้ยังสี่ก็มีแต่ตัวหูๆฝากเด็กน้อยผู้เฒ่าเลี้ยงไว้สบายเลย
อื ม อู้ใหญ่ๆพี่น้องครับใหญ่ผู้ใดมาเห็นตัวจริงนี่หนีบ่ออกครับผม
เนาะพี่น้อง ได้สมุดบอกง่ายๆได้สมส่วนเพิ่นเข่าข้อเข่าหาง
อืม ครับผม
เออให้หมู่เจ้าเบิ่งเอาเนาะ
เนี่ย ครับนี่เอาจับทางงามๆแล้วทวน
ส่วนใดควายแม่นี่เด้อความสูงเป็นร้อยสี่สิบห้าบอกลบสถานะเพิ่นท้องกับเจ้าไม่ได้หาเดือนกว่า
ครับผม ครับ
เออลูกตัวตัวที่สองค่าท้องนี่ล่ะเด้อ
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับ
เอาลูกตัวแรกเพิ่นเป็นตัวผู้ดอกนี่สิเว้าให้ฟังไปขอปั่นขอแบ่งเพิ่นมา
อืม ครับผม ครับเนี่ย
เอาเปิดไว้หกสิบเก้าคะแนนได้อพี่น้องเด้อ
หกหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อหนึ่งได้สอง แมน
ผู้ใดชอบอ่าในพันธุกรรมใหญ่ๆเนาะอ่าในท้องพี่น้องครับเป็นเจ้าไม้เอาไปรุ่นเอาแต่ว่าตัวเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของพ่อล้านห้าแสนเด้อพี่น้องเด้อ
แมน หน้าตาก็สวยพี่น้องเอ้ย
อ่าพูดนะโอ
ผู้ใดบ่
้
ผู้ใดบ่เก็บใจก็ทักแชททักไลน์มาได้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งโตจริง
ครับผมหายากเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแม่บอกแม่พันธุ์เบอร์ใหญ่ๆรุ่นนี้เนาะพ่อเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น แม่นหายากคักแล้วพี่น้อง
อ่าเริ่มรู้สึกว่าหายากคักแห้งพี่น้องครับ
ขอปั่นขอแบ่งเพิ่นมาจังได้
พูดนะ ป้าแต่เพิ่นบ่แบ่งให้นี่ก็สิบ่ได้ของเพิ่นมาเปิดให้พี่น้องเด้อครับ
อืม อืม
เนี่ยแม่บอกแม่พันธุ์เบอร์ใหญ่ๆขนาดนี้พี่น้องครับ
บ่ ว้าโอเคไม่สอนเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
อ่าช่วงนี้ ครับช่วงนี้ครับ
ไปไว้ไปเบิด
ผู้ใดพอมีกำลังก็ซื้อเก็บเด้อพี่น้องเด้ออ่าซื้อเก็บไว้พี่น้องครับเบิ่ง
แม่น พูด
เบอร์ใหญ่ๆรุ่นนี้ครับผมเอาไปเบิ่งกับตัวต่อไปเลยครับผม
พบ พวด ครับ
เอาครับผมไปพบกับตัวที่สองเลยครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองสถานะเพิ่นเลยครับ
เอาควายสาวเด้อสาวฟันเอานมอายุเพิ่นหกเดือน
ครับผม
ลูกสาวของเพชรลำโขงเด้อพี่น้องนี่เด้อ
อืมอายุหกเดือน
แมน
อ่าเป็นลูกสาวของพ่อเพชรลำโขงนะครับ
พอสิเน้น แม่นี่นี่แม่เพิ่นนี่
อุ้ยพี่น้องครับ ครับ
แม่เพิ่นนี่ความสูงร้อยห้าสิบสามพุ่นที่พี่น้องนี่
อืมแม่ของเพิ่นนี่เนาะ
แม่น
อ่าแม่เพิ่นนี่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามเด้อพี่น้องเด้อ
คักบ่ หัวแต่ใดมาคันบ่มีคนซื้อข้อยก็สิท่อมเอากล้วยต้น
พูดนะ ตัว ครับพี่น้องสังเกตได้เด้อพี่น้องเด้อควายน้อยตัวนี้เป็นควายที่หลังตรงมาก
หลังตรงเข่าข้อ
หลังตรงแล้วพี่น้องเบิ่งช่วงหน้าอกครับ
มา
อกนี่เป็นเหลี่ยมเลยพี่น้องครับนี่อกเป็นเหลี่ยมแล้วย่อนพี่น้องครับ
มามาเบิ่งหน้าตามา มาเบิ่งคันได้ใหุ้
อ้ยพี่น้องเอ้ยคุณนะเบิ่ง
เออให้เพิ่นให้
หน้าตาพี่น้องครับ
ให้ต้นโตเพิ่นบอกมา
อืมนี่คือสายประกวดเนาะพ่อเนาะ
แม่นเบิ่งหน้าตาเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องพูด
เนี่ย พี่น้องครับ ผู้ใดชอบในสายประกวดเนาะเอาไปเลี้ยงบำรุงเพิ่นพี่น้องครับเนี่ย
ตาแต้มแก้มจ้ำบ่หมู่เจ้าว่า
ผู้ใดเบิ่ง
พูด เบิ่ง
ฟันน้ำนมเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งเบิ่งน่ะเออเพิ่นย่อนขนาดเลยเห็นบ่
เนี่ย อุ้ยพี่น้องครับอกสวยมากพี่น้องครับเบิ่งขาพี่น้องครับ เอาพ่อตาแต้มบ่พ่อเอา
ใส่ใส่โอ้ยตากระแต้มบนม่านตา
เนี่ย ป้าดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ตาแต้มแก้มเจ้ากระจ้ำนั่นเห็นบ่โอ
ครับ ตาแต้ม้แก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ยอัตลักษณ์มันเอาก้มลงลงหน่อยเออพูด
อ่าพูดนะเบิ่งเป็นควายที่หน้าตาสวยมากพี่น้องครับ
กล้องขอนทัดมาล่ากับมีคู่นึง
โอ้หัวกระบาลใหญ่พี่น้องครับเนี่ยเบิ่งช่วงอก
เข่าข้อ
ข้อนี่ผูกโบเลยพี่น้องครับเนี่ย
โบลักสีขาวเลยแล้วก็เบิ่งเบิ่งข้อเพิ่นย่อนคักนี่ล่ะ
เนี่ย เนี่ยที่สำคัญนะเนาะ
เออเพิ่นย่านพุ่น
เหนียงเพิ่นนี่ย่านเด้อพี่น้องเด้อนี่อกอกเผาเพิ่นนี่พี่น้องครับเบิ่ง้
เออ โอ หน่อยโตสิเห็นย่านจังซี่ดิ
ป้าโตเบิ่งแข้งขาพี่น้องครับบัดนี้
มาเบิ่งข้อเบิ่งนี่
โอ้แข้งขาใหญ่
หมู่เจ้าเห็นข้อเพิ่นบ่นี่
เนี่ยพี่นะ
ข้อไปไสล่ะ
<laughs>
นี่ล่ะเขาเอิ้นข้อข้อปลาเข็ง
ครับนี่ก็คือเพิ่นพึ่งสนตะไคร้ไม้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่นกำลัง
อ่าสนตะไคร้ไม้พี่น้องครับ
ตรงเป๊ะเข่าข้อเข่าเข่าหางดี
เนี่ย อืม ครับเอาพ่อเบิ่งช่วงท้ายเพิ่นนะครับบัดนี้
โอ้ย นั่นล่ะมะ
เนี่ยพี่น้องครับเบิ่ง
กำลังสิเป็นเสียกเป็นปอแล้ว
ที่สำคัญอีกหม่องหนึงก็คือท้ายหางดีเด้อพี่น้องเด้ออ่าท้ายหางดีกรรมการเพิ่นมักเด้อพี่น้องเด้อค่อยหน่อยท้ายหางดีๆพี่น้องครับ
เปิดไว้ยีบเก่าคะแนน ลืมบอก
เนี่ยสองหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดแบ่งนะครับ
อ๋อ มันอันนี้ร่วมทรงซะมันมิน
อืมสองหมื่นเก้านี่ก็คือเป็นราคาร่วมส่งไปเลยเนาะพ่อเนาะเอา
ร่วมทรง
อ่า
เออ
เอาอยู่ไกลอยู่ไกลก็จังจังถามกันอีกเทื่อนึงเนาะพ่อเนาะ
มัน มันหายากอยู่ใกล้อยู่ไกลก็จังไปนั่นโอ้ย
อ่าพูดนะ พูดนะพี่น้องเอ้ย
ปึ๊บ
พูดเอาพ่ออยู่ทางข้างเพิ่นนะครับบัดนี้พูดนะ
ปึ๊บ พุ่น
เนี่ยสายประกวดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังหาพี่น้องครับ
เอาไปปั้นดีๆนี่ประกวดได้เลยเหรอวะข่อยว่านี่
บ่พลาดพี่น้องครับบ่ควรพลาดเลยตัวนี้ครับ
หกเดือนนี่
พาดเบิ่งพี่น้องครับเบิ่งท่ายืนท่านี้พี่น้องครับ
งามงามพี่น้องกล้วยแม่นี่กล้วยสาวตัวนี้เอาไปไว้ใส่กัน
นี่ ครับเอาพ่อยืนทางหน้าเพิ่นละทวนเลยครับบัดนี้เอา
เบิ่ง ปาดโถเบิ่งเบิ่ง
เนี่ย
ข้อเพิ่นก็เป็นลันเป็นลันอยู่พี่น้อง
พูดนะ อืม
สีดอกเหล้าขนสีทองสีดอกเหล้างาม
ครับ วิ่ หลังตรงอกเป็นเหลี่ยมพี่น้องครับ
อืม
งามครับผมงามเออ
เป็นตาเอาไปท่อมไปท่อมเอาหาของใช้เงินเนาะ
ครับผมพูดนะ
เอาเอาแต่ละเดี๋ยวสิทวนกัน
กำลังหัดจุงพี่น้องครับผู้ใด
ครับ กำลังหัดเป็นเสียกแต่ว่าดีแล้วนี่หัดได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเค
มักในสายประกวดเอาไปให้เอาไปฝึกนะพ่อเนาะเอาไปฝึกอีกจักหน่อยพี่น้องครับเอาไปฝึกเนี่ย
เอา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  มามาทวน
พูดนะ
เอากล้วยน้อยแม่นี่เด้ออายุเพิ่นหกเดือนเป็นลูกสาวของเพชรลำโขงเด้อ
อืม ครับผม
เปิดไว้ยี่สิบเก้าคะแนน
ครับสองหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
เออต้นโตสิบอกเพิ่นดอกสิบอกหมู่เจ้าดอกเด้อ
ครับผมอ่า
ค่อยสิเว้าไปหลาย
สิถือสิแพงไก่พี่น้องเบิ่งเอาเนาะเบิ่งต้นโตเพิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ แมน
อ่านี่แหละพี่น้องครับ โอ้
งามงามพี่น้องงามเพิ่นงามตัว
ครับผม
อืมให้พี่น้องตัดสินใจเอาพิจารณาพิจารณาซ่อมเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอาเอาสั่นละ
หรือว่าผู้ใดพอมีกำลังเนาะยกชุดไปเลยพี่น้องครับ
แมน
อ่าซ้ำเป็นแม่ลูกแล้วพี่น้องครับเอา
ซื้อสองได้สาม
อ่าซื้อสองได้สามซ้ำเป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดยกชุดนี้ไป
แมน อืม
เพราะว่าควายนี่เป็นควายที่เอามาตาบองเดียวกัน
แมน แมน
อ่าเอามาตาหมองเดียวกันพี่น้องครับเนี่ย
อืมแต่ว่าไอ้คนละแม่
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้ความสูงของแม่เพิ่นก็ก็สิไปบ่นเอาอยู่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นห้องอยู่ดาวอังคารอยู่เดียวนี่
<laughs> ใจเย็นๆ
ถ้าให้เพิ่นมาห้องฮอดดาวพฤหัสก่อน
ครับผมใจเย็นๆอ่า
เออ ให้เพิ่นห้องเดี๋ยวนี้เพิ่นห้องอยู่ดาวอังคารบัดนี้ก็ให้เพิ่นลงมาฮอดดาวพฤหัสดาวพุธก่อน
ครับ <laughs>
เออฮอดดวงจันทร์ฮอดดาว ฮอดดวงจันทร์ยามใดค่อยเอายามนั้นล่ะไป
ครับผม
อันนี้เว้าไปจังซั่นล่ะพี่น้อง
ครับผมเอาพ่อฝาก เอฟ ซี นะครับวันนี้เอา
เอาขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อแล้วก็เป็นใจกำลังแรงใจให้ทหารไทยทุกคน
ครับผม
ได้เบิ่งเพิ่นนั่นนั่นแล้วเพิ่นสูญเสียเนาะ
ครับ
เออก็เสียใจน้ำเพิ่นเนาะแต่ว่าก็เป็นเพื่อชาติ
ครับผม
ให้ว่าเป็นแต่สรรเสริญเยินน้อให้ว่าโอ้ยจักสิว่าความใดเนาะเป็นกำลังแรงใจให้เด้อทั้งคนอยู่กับคนบ่อยู่
ครับ ครับ ครับผม
เอาให้จังไดก็ให้มันแล้วมันทั่วเนาะ
ครับผม
เอาก็ให้ทหารไทยปลอดภัยสู่ผู้สู่คน
ครับ
เอาเอาของแต่ละพี่น้อง
ครับผมเอาก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้ออ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาอ่าได้หาควายงามๆมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
ครับผมเอาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ